สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนิสิตทุกคนนะคะ เข้าสู่ การเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการนำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวเพื่อความผาสุกนะคะ ในรายวิชา TourismForWellBeing รหัสวิชา 01390103 เรียบเรียงโดยอาจารย์ Dr.Dararat ซิมพัฒนวงศ์นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการคณะมนุษยศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการ กล่าวถึงบริบทของการท่องเที่ยวนะคะ ในอดีตเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวในปัจจุบันนะคะ การท่องเที่ยวในอดีตเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวในปัจจุบัน สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจน นะคะ จากภาพในสไลด์ที่อาจารย์ได้แสดงให้นิสิตดู นิสิตจะได้เห็นว่า ลักษณะของการท่องเที่ยว มันแสดงออกถึง ความผ่อนคลาย ความสุขกายสบายใจนะคะ ในรูปแบบของการเดินทาง เราอาจจะได้พาตัวเองไปสู่ การมองเห็น การสัมผัส การเปิดประสบการณ์ นะคะ การพัฒนาความรู้สึก การเพลิดเพลิน นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวจะมีบริบทที่แตกต่างกันไป มีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไป การท่องเที่ยวในอดีตกับปัจจุบันมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าหากว่าเรากำลังจะพยายามที่จะทำความเข้าใจคำว่าการท่องเที่ยวในอดีตเนี่ย ภาพของการท่องเที่ยวยังเป็นภาพที่ถูกจำกัด ด้วยเหตุที่ว่าการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่สามารถเข้าถึงได้ในคนกลุ่มน้อยเท่านั้น หมายถึงการท่องเที่ยวในอดีตเกิดขึ้นได้จากการที่ คนที่มีศักยภาพ คนที่มีฐานะนะคะ หรือคนที่มีกลุ่ม ทางสังคม เป็นกลุ่มของเจ้านายนะคะ ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ เนื่องจากว่าจะต้องใช้เงินและก็การคมนาคมไม่สะดวกนะคะ กลับกันนะคะ ถ้าหากว่าเรากลับมามอง ภาพการท่องเที่ยวในปัจจุบัน ภาพการท่องเที่ยวในปัจจุบันถามตัวเองสิคะ ถามตัวเองว่า อย่างเราเนี่ยเราเดินทางท่องเที่ยวบ่อยไหม ครั้งสุดท้ายเราเดินทางท่องเที่ยวเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะคะ นิสิตอาจจะได้มองเห็นว่าภาพของการท่องเที่ยวที่ป๊อปอัพขึ้นมาในหัวของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจน มันเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าการท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสภาพสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในอดีตเนี่ยคำว่าการท่องเที่ยวดูเป็นการเที่ยวเตร่นะคะ เตร็ดเตร่ไร้สาระไม่มีแก่นสารนะคะ คนทั่วไปจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในอดีตนะคะ ย้ำว่าในอดีต แต่ในปัจจุบันสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือเราทุกคนเข้าถึงการท่องเที่ยว ทุกเพศ ทุกวัย ทุกชนชั้น ทุกระดับการศึกษานะคะ ทุกอาชีพไม่ได้สำคัญว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะ มีรายได้เท่าไหร่ เราเข้าถึงการท่องเที่ยวได้หมดในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามองในอดีต ในเรื่องของลักษณะของการใช้ชีวิต เราจะเห็นได้ว่าในอดีตเนี่ยการท่องเที่ยวอาจจะยังดูไม่มีความจำเป็นซะด้วยซ้ำด้วยเหตุผลอะไรคะ การท่องเที่ยวอาจจะไม่มีความจำเป็นในอดีตเนื่องด้วยบริบทของการทำงาน บริบทของการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะทำให้คนในอดีตมีความเครียดน้อยนะคะ มีความกดดันทางจิตใจน้อย จึงเป็นเหตุให้คนในอดีตอาจจะไม่ได้โหยหา ไม่ได้มีความต้องการที่จะต้องเที่ยว เพราะอะไร เพราะว่าลักษณะของการทำงาน การดำเนินชีวิตในประจำวันนะคะ การเข้าเรือกสวนไร่นา การไปทำเกษตร การทำกสิกรรม กิจกรรมเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เกิดความกดดันทางจิตใจอย่างมากเมื่อเทียบกับปัจจุบัน นิสิตลองมองกลับมาที่ตัวเองว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นแค่มนุษย์ทำงาน เอาเป็นแค่นิสิตในปัจจุบันมีความเครียดไหมนะคะ ลักษณะของการใช้ชีวิตของเรา เราวางตัวเองอยู่ในโลกของสังคมออนไลน์ในปัจจุบันเรามีความเครียดไหม แล้วเราจัดการกับความเครียดนั้นอย่างไรนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งการท่องเที่ยวในปัจจุบัน คนกลับมองว่าเป็นการให้กำไรชีวิตนะคะ เป็นการให้กำไรชีวิต เราทุกคนไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะเกิดมาเรียนหนังสือให้จบ ทำงานให้ได้เงินมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ ปัจจุบันการท่องเที่ยวจึงเป็นส่วนหนึ่ง เป็นกิจกรรมหนึ่งของการดำเนินชีวิตนะคะทำให้เกิดสมดุลทางด้านสุขภาพนะคะทำให้เกิดการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆทางการท่องเที่ยวอย่างมากมาย เรามีรูปแบบการท่องเที่ยวอย่างมากมายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้นิสิตได้ทำความเข้าใจว่าภาพในอดีตกับภาพในปัจจุบันของคำว่าการท่องเที่ยวเป็นอย่างไร ปัจจุบันได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีการแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลหลายประการ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไปค่ะ